สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้อันนี้จ้า ได้ปลาหมึกย่างจ้า สามโตเนี่ยสองโลสองขีดจ้า แล้วก็มีไข่มานำ มีแต่โตไข่ไข่ เขาเลือกให้ <laughs> นี่จ้ามาจ้าลุยเลยจ้า
ได้บุกน้ำบอม
แมน ไข่ ไอ้อหย่างก่อมันก็สิมีไอ้แฝดจังซี่เนาะตัวหนึ่งสองไข่จังซี้ ก็ได้หกไข่มากิน อ่ะ
ขอบคุณครับ
ชิมมึงดิ ชิมไข่มันก่อนจ้ะ
อืม
อืมมึงแจวพี่นะ
ฉันบีบน้ำจิ้มใส่ฟอง เอ้ยเพื่อนสิบีบมะนาวใส่ฟองไม่มากิน
ว้าย สุดยอด
อืม บีบมะนาวใส่อร่อย
อืม น้ำจิ้มถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ะเผ็ดๆ อืม
ครับ
ผักกับกับพริกหวานมะเขือเทศแตงกวา
ทำนี่
สลัดหลายจ้ะ กระดองยังคาหลังเลยจ้ะซื้อมาสด แบบบ่ได้แช่น้ำยา
แต่แม่ไปซื้อมันยังสดๆด้วยบ่ มันดิ้นๆอยู่อะ
อืมมันตายแล้วแต่ว่า
สดเหรอ
อืมเขายังไม่เอากระดองออก
มันเพิ่งตายใช่ไหม
แบบยังบ่ลอกหนังไหมจ้ะ
มันมันตายมันเพิ่งตายเหรอ
ตายโดนแล้ว
เขาเอามาแล้วก็ทำให้มันตายนานๆก่อนใช่ไหม
อืม เนื้อแบบหนาๆเลย อ่ะ
ครับ บอกให้เราใช้คนกินไข่หมึกกระดอง
หนวดกรึบๆ อืม มันกินแซ่บบ่
ได้ทำหนวดให้หน่อย น้ำจิ้มก็บีบมะนาวใส่อร่อย
อืม หยิบเอา
อืม ไม่เข้ากันมากเลย น้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงด้วยอร่อยอร่อย
อืม
น้ำจิ้มแล้วก็ หยิบมะนาวใส่ใส่
บ่เค็มจ้ะ ปลาหมึกบ่แซมยา บางร้านว่าเค็ม
ขึ้นไปเอาน้ำปลาไปดองบ่
เค็มว่าซั่น
นี่ก็งามงามนะแม่
เอาขึ้นตาสั่งสามตัวสอง สองโลกว่าตื่นเลยแหม
อืม
ป้ามันคือหนักแท้ว่ะ
น่าดีเด้นั่นน่ะ อ้วนๆเนาะ
แม่ค้าต้องขายตัวละสองร้อย จังสิได้กำไรจ้ะ
ทำทีมบ่
เนี่ย ปลาหมึกย่าง คันใส่ซ้ำนี่เด้อเนี่ย สองร้อยขึ้น อืม
มันไม่น่าอีกอันไหม
อืม
มันไม่น่าอีกอันนะ
มันจะแบบเป็นแว่นอย่างเงี้ย
เป็นแว่นๆเหรอเอามาก็ได้อะไร
อืม จวด
ให้มันเข้ากัน อ
อื
ื
ม
ม
อืม
พอดีพอดีเปรี้ยวเล็กน้อย
ตัวนี้มั้งใหญ่กว่าโมเนี่ย
อะไรวะ
อืม อุ้ย
ไงเป็นนะ
สุดยอด ซื้อมาย่างเองจ้าคุ้ม คุ้มกว่าซื้อเขาอีก แต่มันก็สิยากเนาะหลายขั้นตอน ซื้อกินละจ้า <laughs> ง่ายดี
อบเอานะแม่
ใส่หม้อลมร้อนเด้อจ้า ย่างเลยจ้า เนื้อยังช้ำๆอยู่เลย
แบบเหลืองสวยสวยนะแม่
หม้อ หม้อสารพัดประโยชน์ กินเลยเนี่ยแม่ตัดไว้กินกับแม่เนี่ย
เราทุกอย่าง ทุกคน มะเขือเทศ อืม กรอบมากเลยมะเขือเทศ
หนวดอุปุอิปิอยู่เนาะ อืม สุดยอดวะ สมกับรอคอยบอ นั่ง นั่งถ่าแม่เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆ บ่เช้าดอกจ้ะสี่โมง
ถ้าเราเห็นแล้วนะแม่ อมเยอะ
อืม
หมักมะนาว
อืม เฟมมากินส้ม บักม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะกิน
กุ้งตัวใหญ่บังนะ แม่เอามะนาวอีก
เดี๋ยว จัดไป น้ำเบิดเปียกมันเลย
บ่
<laughs>
มันขมอยากมันขม
บอเจ้
มาเบิ่ง
ตัวนี้บ่กินแล้วจ้ะ จงไว้ให้คุณพ่อกับลูกสาว
ก็ใช่ย่อยนะแม่
เนื้อน้ำอ่ะ
เบิ่งได้ใครแล้วนะ ใส่ ทำไม
ไม่กินเหรอ
กิน ทำไมจะไม่กิน อร่อยจะตายไข่มัน
คนละสามไข่
เอามาหกไข่
ขึ้นซื้อว่าไข่เนาะแซ่บเบิดนะ
แม่ทำไมไข่ปลาหมึกมันเหมือนกล้วยเลยอ่ะ ดูดีๆมันเหมือนกล้วยมาก
อืม ได้เยอะเนาะ
ครับ
เต็มจานอยู่เลย
เนื้อนุ่มๆเด้งๆแม่
เนื้อบ่แห้งจ้ะใส่หม้อลมร้อนย่าง
ผมเงียบอยู่นะ
อิ่มก็อิ่ม นะ ไงก็เหลือชิ้นเดียว กินหมดนี่ก็พอ อืม อืม พอ ใส่เสื้อเหลืองเออเหอะคือแถมมือ
อืม
อยากกินบักนาว อืม ให้พ่อปั้นสู้กินเลย
ฮะ น่าหรอ
มะนาวโซดา
มันไม่สู้หรอ
ในตู้เย็น
ตอนอยู่บ้านแม่น้องก็กินมะนาวอันนี้นะแม่ กินมะนาวกับพริกแล้วก็
อิ่มแล้วจ้า อันนี้ก็ไว้ คุณพ่อกับลูกสาว จังไดก็ขอขอบคุณขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ลิ้นเป็นพันๆกัน